อ่าวันนี้นะคะจะมาบอกคลิปการใช้งานเบื้องต้นคันนี้นะคะ จะเป็น Mitsubishi นะคะ เอ็ม อาร์ วี สาม ดี นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะคะ ห้าแรงพอทดกำลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันก่อนนะคะ น้ำมันนะคะ จะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ จะไม่แนะนำเก้าสิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ามันจะกัดพวกลูกยางค่ะ ส่วนน้ำมันเครื่องตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะติ๊กด้วยปากกาสีม่วงไว้ให้แล้วนะคะ จะเป็นเบอร์ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ อ่า แล้วก็ก๊อกน้ำมัน ไปถึงลูกค้าเราจะปิดไว้แบบนี้นะคะ ตอนจะใช้งาน อ่า ลูกค้าก็เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโช้คค่ะ อ่า แล้วก็น้ำมันในถ้วยนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันให้ดูทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าฝุ่นเข้ากองเยอะๆนะคะ ให้ลูกค้าเอาออกมาเป่ามาล้างได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวน้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ เหมือนกันเลยนะคะ นี้ยางเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ส่วนเกียร์กับโรตารี่นะคะ จะเป็นน้ำมันเบอร์ เก้าสิบ นะคะ จะเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ นี้จะเป็นตัวเติมแล้วก็ตัวดูนะคะ ส่วนตัวถ่ายอยู่ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ เราติ๊กด้วยปากกาสีม่วงให้ตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดก๊อกน้ำมันเลยนะคะ นี่ แล้วก็โช้คนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่โช้คนะคะ ส่วนโช้คจะมีได้สองทางเลยค่ะ โช้คซ้ายโช้คขวาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ติดเครื่องได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นหมุนแฮนด์นะคะ หมุนแฮนด์ก็คือในการสาดดินนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นปรับสูงต่ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกเตะสายพานนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษณะของการพรวนดินกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการพรวนดินนะคะ ถ้าเราบีบไปนะคะ ตรงนี้ก็จะทำงานนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยก็คือโรตารี่จะไม่ทำงานนะคะ อ่า แล้วก็เกียร์สองค่ะ อันนี้จะเป็นเดินหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ถอยหลังสามค่ะ อ่า ถ้าลักษณะแบบนี้จะเป็นการสาดดินยกล่องนะคะ นี่จะเป็นสาดดินเกียร์หนึ่งค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการสาดดินเยอะๆก็ลูกค้าก็เปิดปีกกระบังได้สูงๆอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์สองแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์สามค่ะ ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คอยดูอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็ดูกรองด้วยนะคะ อ่า ก็จะได้คลิปการใช้งานเป็นประมาณนี้เลยนะคะ